มาสิข้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยงเย้ายวนยั่วใจ
ลำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวปลิวปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ
นางฟ้าหน้าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย อ๋อนางฟ้าหน้าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยงเย้า
เย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์สุขสำราญปีใหม่ ไทยทั่วหน้า สุขยิ้มแย้มเบิกมาและซาบซ่า ชื่นอุราสาดน้ำกันเย็นชื่นใจ วันสงกรานต์ผสานสุขไทยทั่วถิ่น ได้ยนยิน วัฒนธรรมล้ำสมัย ได้ทำบุญ ภาวนา รักษาใจ กราบขอพรญาติผู้ใหญ่สุขใจเอ่ย สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรกมลหมายเพชร ชื่อเล่นชื่อน้องบอส อายุ สิบ ปี Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is วรกมลหมายเพชร My nickname is Boss. I'm ten years old. Happy มหาสงกรานต์ World Water Festival. Let's celebrate with the beautiful Thai New Year at Thailand. All around of us you will find many products and activities for you to enjoy. I hope you all have fun with สงกรานต์ Thank you. สุดท้ายนี้ท่านคณะกรรมการขาช่วยเป็นกำลังใจให้น้องบอเยียนะคะ หลับขอให้ได้เงินหมื่น ตื่นขอให้ได้เงินแสนมีแก้วมีแหวนขอให้ได้เงินล้านกันทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฟังพี่นี่ชวนพี่ช้างฟังได้มันเพลินสะท้านท้อถอยชีวิตชีวาเรานั้น
ยิ้มไปตามๆกันเลยนะคะ สวยมากๆ
ลอยของกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรัก
เมื่อสักครู่นี้นะคะ น้องบอสหมายเลขห้าค่ะ เด็กหญิงวรกมลใหม่เพชรนะคะ ท่านคณะกรรมการนี่เอ๊ะเริ่มจะเครียดเลยค่ะ เริ่มเหงื่อตกแล้วนะคะ น้องๆนี่น่ารักมากความสามารถกันทุกคนเลย และคนสุดท้ายค่ะ หมายเลขหก เด็กหญิงณปริยาพรบุญศรี น้องอองฟองค่ะ